เครื่องนี้ส่งไปให้ตัวตึงยะลานะครับผมจบไปที่ สองหมื่น
เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ
สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาเฉพาะเครื่องครับ ไม่รวมหน้าจอนั่นเองนะครับผม เครื่องนี้อยู่กับเคส Tsunami Protector Bomb นั่นเองนะครับผม เคสโคตรสวยครับ มีมีโดมปิดให้ทีหนึ่งเราไม่ได้เปลือยส่งอย่างนี้นะ เรามีฝาครอบปิดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ฝาครอบก็เป็นอะคริลิกโค้งนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค เครื่องนี้มาพร้อมกับสเปคในเครื่องเครื่องนี้นะครับ เป็น ไอ สาม ครับ สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ นะครับ สี่ core แปด thread เทอร์โบ สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ครับ แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming นั่นเอง สวยงามจริงๆฮะ แรมตัวนี้นะครับผม มี sink ด้วยนะครับผม แล้วก็ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผม สายถักลงมาปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ เป็นโลโก้สึนามิอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ เป็น ห้าร้อยสิบสอง จิกการ์ดจอครับ ตัวนี้เป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับเมมบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ แล้วก็เคสตัวนี้ย้ำกันอีกรอบครับ Tsunami Protector Bomb พัดลมใหญ่ ตรงนี้ หนึ่ง ตัว พัดลมเล็กอยู่ด้านหลัง หนึ่ง ตัว เครื่องนี้พัดลม สอง ตัวนะครับผมสวยงามจริงๆครับ ลองดูนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไฟได้ครับ กดปุ่มด้านข้างนี้เป็นการเปลี่ยนไฟนะพ่อแม่พี่น้องนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ ทุกอย่างใหม่หมดประกัน สาม ปี จบเรียบร้อยตามนี้ แล้วใครเอาจอเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียม test จี ที เอ วี เตรียมส่งมอบลูกค้านั่นเองนะครับผม จอตัวนี้ก็เป็นเริ่มต้นที่ เอ โอ ซี ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ครับ เหมือนเดิมครับ สั่งเครื่องพร้อมจอของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวจาก Navo Svita ตามนี้ลูกค้าสั่งลงเกม จี ที เอ วี แล้วก็อีกเกมหนึ่งลอง Ultimate Tab ให้ลูกค้าดูสิ อันนี้เศรษฐียะลาจริงๆครับ เกมเพิ่งเปิดครับ แม่งซื้อเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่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 ไหนวะ ไหนวะ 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 นี่ครับ เกมอะไร อ่านชื่อเกมสิ
Uncharted Legacy of Thieves Collection
ราคาเกมเท่าไหร่ ราคาเกมเท่าไหร่ ราคาเกมพันสามนะคุณผู้ชม ซื้อแต่ว่ายังเล่นไม่ได้ เล่นได้กี่โมงนะ
เล่นได้วันที่สิบเก้าตุลา
เล่นได้วันที่ สิบเก้า ตุลาครับ ก็น่าจะวันนี้ วันนี้ปะอ่า วันนี้ประมาณทุ่มหนึ่งถึงเกมจะเปิดให้เล่น แต่เขาซื้อเกมแล้วเป็นไง ตัวตึงยาลาจริงฮะ เครื่องนี้ อ่ะ ฝากไปด้วยครับ ทุกอย่างใหม่หมดประกัน สาม ปีครับ จากร้าน BossPC ยินดีให้บริการเรื่องคอมพิวเตอร์ตัดต่อออกแบบเล่นเกมธีมเกม เครื่องนี้จบเจ้าครับผม